รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ว่าปัญหาอะไรจะหนักจะหนายังไงจะใหญ่จะเล็กเท่าไร ไม่ว่าชีวิตจะเจอเรื่องร้ายหรือดีจะขึ้นลง สักแค่ไหน ขอเพียงให้เธอ ได้โปรดรับและรู้จำเอาไว้ มีปัญหาเมื่อไร เมื่อไร ก็ตามคำตอบชีวิต อยู่ที่ตรงนี้ คำตอบปัญหาทุกๆเรื่องราวทั้งหมดที่มี ความสุขความทุกข์ พระเยซูรออยู่ตรงนี้ รอให้คุณมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการคำตอบชีวิตนะคะ รายการที่มีคำตอบให้กับทุกคำถามตามหลักการพระคัมภีร์ไบเบิลเลยค่ะโบสุรัตนาวีสุวิพรค่ะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมทุกคนเนี่ยก็ต้องระระมัดระวังรักษาสุขภาพกันด้วยนะ พยายามอย่าเดินออกแดดแบบจังๆนะคะ เดี๋ยวจะล้มป่วยกันได้ค่ะ และวิทยากรหลักประจำรายการของเราค่ะศาสนาจารย์ธงชัยประดับสานุรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แน่นอนนะคะคุณผู้ชมสามารถที่จะส่งคำถามเข้ามาให้เราที่จะไขข้อข้องใจตามหลักการพระคัมภีร์ได้เลยค่ะสำหรับคำถามแรกในวันนี้ไปชมกันเลยค่ะ
ในพระคัมภีร์พระเจ้าพูดเรื่องการตีสอน แต่อยากทราบว่าเหตุการณ์ไหนที่พระเจ้าทรงตีสอนเรา
สำหรับคำถามแรกในวันนี้นะคะอาจารย์ธงชัยคะอ่านพระคัมภีร์มาค่ะแล้วก็เห็นพระคัมภีร์มีพูดถึงเรื่องของการตีสอนจากพระเจ้าเราอยากจะทราบว่าจะรู้ได้ยังไงว่าเหตุการณ์ไหนที่พระเจ้าตีสอนค่ะ
ถ้าพระเจ้าตี เจ็บ นะพูดง่ายๆว่าถ้ามีการตีมันอาจจะเจ็บคราวนี้มันอาจจะเจ็บอาจจะเจ็บกายหรืออาจจะเจ็บใจ
อืม ค่ะ
พระเจ้าจะตีสอนเรา บางทีพระเจ้าตีสอนเราผ่านมโนธรรม
ค่ะ
มโนธรรมทำให้เราเจ็บทำอย่างนี้ไม่ได้มโนธรรมนะมันมีหน้าที่หลักๆก็คือว่ามันเป็นการขึ้นภาษาฝรั่งว่า accept ไอ้ที่ทำมาถูกต้องแล้ว
ค่ะ
accept แต่เดี๋ยวตบเบาๆอันนี้ถือว่าเป็นตบหลังชอบชอบแต่ถ้าบอกว่า Accuse คือตำหนิหรือฟ้องอันนี้จะเจ็บแรงจะตบแรงๆผิดแล้วอย่างนี้ไม่ถูกต้องไม่ควรจะทำ นั้นเรารู้พระเจ้าตีสอนเราเมื่อมโนธรรมของเราฟ้องเรา
อืม
ตีเราหรือพระเจ้าก็ตีสอนเราผ่านคนอื่น
ค่ะ
คนอื่นก็มาบอกว่าที่ทำอย่างนี้ไม่ดีนะ
อืม
ทำอย่างนี้มันแย่มากนะมันเลวมากนะคนอื่นอาจจะมาดุว่ามามาต่อว่าเราหรือคนอื่นอาจจะมาทำร้ายเรากระแทกเราหรืออาจจะขับรถมาชนเราคนอื่นทำของตกใส่หัวเราอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็นการตีสอนรู้ว่าเรากำลังต้องตื่นตัวขึ้นแล้วนะไม่ค่อยดีแล้ว
อืม
หรือบางทีเปิดพระคัมภีร์ออกมา ข้อความในพระคัมภีร์ก็ตีเรา
ค่ะ
สอนเราว่านี่เรากำลังทำตรงกันข้ามกับที่พระเจ้ากำลังบอกงั้นพระพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าก็ตีสอนเราหลายวิธีก็อย่างเช่นตั้งแต่ในใจเราฟ้องเรา
ค่ะ ค่ะ
คนอื่นมาจัดการกับเราด้วยคำพูดด้วยการกระทำหรือพระวจนะของพระเจ้าเองนะที่เตือนเราตรงๆเลยตีเราแรงๆ
อืม แล้วถ้าพูดถึงความร้ายแรงของการกระทำผิดล่ะคะอาจารย์ว่ามันผิดแค่ไหนเราถึงจะถูกพระเจ้าตีสอนอย่างเงี้ยค่ะ
ปกติเราคำว่าสอนในพระคัมภีร์จะมีตั้งแต่สอน
ค่ะ
สั่งสอน
ค่ะ
ตีสอน ถ้าเราทำผิดเล็กน้อยพระเจ้าก็สอน
อื
นะหรือว่าถ้าเรายังทำต้องทำผิดต่อพระเจ้าก็สั่งแล้วก็สอนแต่ถ้าไม่อีกก็จะก็ตีสอนตามลำดับขึ้นไป
ม อ๋อก็เป็น มีหลายๆระดับความกระทำนะแล้วถามว่าแล้วทำไมล่ะคะพระเจ้าต้องตีสอนเราอาจารย์
พระเจ้าตีสอนเราเพราะรู้ว่าถ้าไม่ตีเราตายแน่
อ๋อ
ถ้าหากว่าพระเจ้าไม่ตีเราเราทำต่อไปเดินต่อไปเนี่ยตายแน่
อ
นั้นพืระเจ้าตีสอนเราพระพี่บอกพระเจ้าตีสอนเราเพราะต้องบอกพระเจ้ารักเรา
ม อืม
ถ้าพระเจ้าบอกถ้าพระเจ้าไม่ตีสอนเนี่ยเหมือนเด็กไม่มีพ่อไม่มีแม่
อืม
จะทำอะไรผิดจะทำอะไรเสียทำอะไรมันแย่ไม่มีใครตีไม่มีใครสอนเลยเขาเรียกว่าลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน
อืม
ฉะนั้นถ้าหากว่าพ่อแม่รักลูกก็ต้องสั่งสอนลูก
ค่ะ
การตีหรือตีสอนเป็นการที่ว่าให้ให้เด็กคนนั้นรู้ตัวหรือเรารู้ตัวว่าเฮ้ยอย่าตรงต่อไปนะมันอันตรายนะมันเสียหายนะมันแย่นะด้วยนี้เองพระเจ้าต้องตีสอนเราเพราะพระเจ้ารักเรา
อืมอืม นั่นหมายถึงการตีสอนเพื่อให้เกิดผลที่ดีใช่ไหมคะแล้วแล้ว
แน่นอนและหลีกเลี่ยงผลที่ไม่ดี
ค่ะแล้วเราจะผ่านการตีสอนหรือเราจะตอบสนองต่อการตีสอนนี้ได้ยังไงบ้างคะอาจารย์
อันนั้นก็ยอมรับพระตีมาก็ขอบคุณเมื่อเขาเตือนเราอ่ะก็ขอบคุณก่อนแล้วเตือนมา ถ้าเรากำลังจะทำอาจารย์ตรายอยู่คนอื่นก็เตือนเราโอ้โหขอบคุณมากที่ช่วยได้เมื่อพระเจ้าตีสอนเราต้องขอบคุณพระเจ้าก่อนเพราะว่าพระเจ้าตีสอนเราสองเมื่อตีสอนเราว่าเราทำอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอันนั้น
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
พฤติกรรมกอไก่ทำให้เกิดการตีสอนจะต้องขอบคุณเรารู้ตัวพฤติกรรมกอไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมกอไปทำพฤติกรรมอื่นให้มันดีทันทีเลยเปลี่ยนเลย
อืม ค่ะ
นะหลังจากนั้นก็ต้องเรียนรู้ว่าเออบทเรียนจากการตีสอนนี่มันคืออะไรนะ
อืม
เราจะเอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตยังไงนะจากนั้นพอได้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปเตือนคนอื่น
อืม
นะ พูดง่ายๆถ้าถ้าถ้าหากว่าเราอยู่อยู่ในอำนาจตำแหน่งที่จะ
แบ่งปัน ค่ะ
ตีสอนได้ก็ตีสอนก็อย่าไปทางนั้นนะพี่เดินมาเรียบร้อยแล้วไม่ควรจะทำ
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือก็ต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีก่อนแล้วก็ยอมรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะตรงนั้นแล้วก็นำไปใช้เพื่อประโยชน์ของคนอื่นด้วยและถ้าคนที่ไม่เชื่อล่ะคะว่าพระเจ้าตีสอนเขาอาจจะบอกว่าถ้าเขาทำผิดอืมปล่อยพระเจ้าใครจะตีสอนเขามารจะตีสอนหรือปล่อยเลยตามเลยยังไงคะอาจารย์ว่า
พระเจ้าไม่ตีสอนคนที่ไม่เชื่อพระเจ้า
อ๋อโอเค
แต่พระพิเชษว่าพระเจ้าลงโทษคนไม่เชื่อพระเจ้า จะแตกต่างคำว่าตีสอนใช้เฉพาะกับคนในครอบครัว
อืมจริง
นะใช้เฉพาะในครอบครัวนั้นถ้าเป็นลูกพระเจ้าก็ตีสอนตีสอนผ่านผ่านคนมาตีสอนผ่านอุบัติเหตุผ่านเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตีสอน
อืม อืม ค่ะ
ผ่านการอ่านพระคัมภีร์พระคัมภีร์มาตีสอน
อืม
ผ่านธรรมโนธรรมฟ้องจิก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 จะรู้สึกเจ็บโดยการตีสอนของพระเจ้าแต่ถ้าเป็นคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าแล้วทำผิดทำชั่วก็จะต้องถูกลงโทษตามศาสนาตามกฎเกณฑ์ตามสังคมที่เป็นอยู่เพราะนั้นพระเจ้าก็ลงโทษแต่ไม่ว่าจะเป็นคนที่เชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าจะถูกตีสอนหรือถูกลงโทษถ้าสำนึกผิดกลับใจใหม่พระเจ้าก็ให้โอกาสทั้งคู่
ต่างๆ อืมก็อย่างเขาจะบอกว่าชีวิตคริสเตียนเนี่ยจะไม่มีคำว่าเหตุบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญนะคะทุกอย่างก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าเนี่ยได้ดูแลอยู่เราอยู่อยู่แล้วนะคะในในพระคัมภีร์เนี่ยมีกล่าวถึงเรื่องแบบนี้บ้างไหมคะอาจารย์
ถ้าไปอ่านหนังสือพระคัมภีร์ชื่อฮิบรูบทที่สิบสองอธิบายยาวมากเลย
ค่ะ
สรุปใจความก็คือว่าถ้าพระเจ้ารักผู้ใดพระเจ้าก็ตีสอนผู้นั้น
ตีสอนผู้นั้น
และที่พระเจ้าตีสอนผู้ใดนั้นก็ตีสอนด้วยความรักและหวังว่าจะดีขึ้นและรอดพ้นจากสิ่งที่ไม่ดี
อืม
ถ้าการตีสอนเกิดขึ้นพระคัมภีร์สรุปว่าแรกๆดูไม่น่ายินดีแต่สุดท้ายจะกลายเป็นความชอบธรรมและเกิดผลดี
ใช่ อืมโอเคตอนนี้ก็น่าจะได้คำตอบเต็มที่แล้วนะคะถ้ากำลังอยู่ในระหว่างการถูกตีสอนนะคะก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็รู้ว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงยังไงก็อธิษฐานขอขอความสติปัญญาจากพระเจ้านะคะโอเคไปถึงคำถามที่สองในวันนี้ดีกว่าไปพบกับ วี ที อาร์ ค่ะ
คืออยากจะทราบว่าสมมุติเวลาเราอ่านพระคัมภีร์เองเนี่ยค่ะเราสามารถที่จะตีความเองได้ไหมหรือว่าต้องให้ระดับอาจารย์ตีความให้อะค่ะ
พูดถึงการตีความพระคัมภีร์ค่ะอาจารย์ว่าเราอ่านพระคัมภีร์เราสามารถตีความหมายเองได้ไหมคะหรือว่าต้องให้เป็นระดับอาจารย์อย่างนี้มาตีความค่ะอาจารย์
ปกติถ้าใครเชื่อพระเจ้าจริงๆพระพี่บอกว่าเขาจะอ่านพระคัมภีร์รู้เรื่อง
ค่ะ
ถ้าเขาไม่เชื่อพระเจ้าต่อให้ปริญญาเอกปริญญาโตเก่งขนาดไหนอ่านพระคัมภีร์ก็จะไม่เข้าใจเพราะว่าพระคัมภีร์เนี่ยเขียนโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าดลใจ
<laughs> ค่ะ
อันนั้นถ้าจะอ่านโดยใช้สมองตีความก็จะไม่เข้าใจแต่พอเรากลับใจใหม่พระวิญญาณของพระเจ้าอยู่กับเราเราก็จะอ่านได้และเราก็จะเข้าใจ
อืม อืม
แต่เนื่องจากว่าเรามาเชื่อพระเจ้า ใหม่ๆความรับรู้ความสามารถเราก็จะรับรู้นิดๆหน่อยๆเราจึงเข้าใจนิดๆหน่อยๆเข้าใจเรื่องง่ายๆไอ้เรื่องยากๆนั้นต้องใช้เวลาเรียนอีกระยะหนึ่งถึงจะเข้าใจเพิ่มพูนขึ้น
อืม ค่ะ อืม อืมแล้วพูดถึงการตีความพระคัมภีร์เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเราไม่ตีความเข้าข้างตัวเองคะอาจารย์
เมื่อเราตีความตามหลักพระคัมภีร์
อืม
ไม่ใช่ตามตีความตามความเข้าใจของเรา หรือตามความรู้สึกของเราหรือความคิดของเราแต่ต้องตีตามหลักพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องทำอะไรเราก็จำเป็นต้องเรียนรู้ว่าพระคัมภีร์มันมีหลักการตีความยังไง
อืมหลักการตีความ
เหมือนกับบางคนอ่ะทุกคนก็กินอาหารได้หมดอ่ะแต่คนที่รู้วิธีการทำอาหารหรือกินอาหารจะกินได้ดีกว่ากินได้มากกว่ากินได้อร่อยกว่าเหมือนกันเราก็อ่านพระคัมภีร์ได้แต่การเรียนรู้จากการอ่านพระคัมภีร์ทำให้เราอ่านได้มากขึ้นอ่านได้สนุกขึ้น
อืม รสกว่า ค่ะ
อ่านได้เข้าใจมากขึ้นฉะนั้นเราก็ต้องไปเรียนรู้วิธีการตีความพระคัมภีร์ที่เป็น มาตรฐานทั่วๆไปเขาตีความกัน
เออแล้วรู้ก่อน อ่าแล้วถ้าถ้าบอกว่าอ่ะไปเรียนรู้มันก็ต้องไปอยู่กับคนอื่นแต่ถ้าเขาบอกว่าถ้าอ่านพระคัมภีร์คนเดียวเนี่ยมีโอกาสไหมคะอาจารย์ว่าจะตีความพระคัมภีร์ผิดอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ว่าจะอ่านคนเดียวหรืออ่านหลายคนถ้าไม่รู้หลักการตีความมันก็อาจจะผิดได้
อืม
คนเดียวไม่รู้หลักพระคัมภีร์อ่านไปก็อาจจะตีความผิด
ค่ะ
หลายคนรวมกันไม่รู้หลักพระคัมภีร์อ่านพระคัมภีร์ก็ยิ่งตีความผิดกันเข้าไปใหญ่แล้วก็ต้องมีเข้าใจหลักการอ่านพระคัมภีร์
อ๋อ ค่ะ
นะเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วแต่ละคนต่างจะตีความตามภูมิหลังของตัวเองหลังจากตัวเองก็เละเทะหมดไม่รู้อะไรคือถูกอะไรผิด
อ๋อโอเคค่ะอาจารย์แล้วอาจารย์มีข้อแนะนำในการอ่านและตีความพระคัมภีร์ยังไงคะอาจารย์
หลักการง่ายๆเวลาอ่านพระคัมภีร์แค่นี้สังเกตดีตีความถูก
ค่ะ
ประยุกต์เหมาะแค่นี้นะพูดได้ใช่ไหมสังเกตดี
ค่ะ อืม
ตีความถูกประยุกต์เหมาะ
ค่ะให้อาจารย์ขยายความนิดหนึ่งนะ
นั้น เวลาอ่านพระคัมภีร์ต้องสังเกตดีๆว่าตกลงว่านี่เขาใครพูดกับใคร
ค่ะ
นะเขาต้องการพูดเฉพาะตอนนั้นหรือพูดหมายถึงตลอดไป
อืม
ใครทำอะไร
ค่ะ
ที่ไหน เมื่อไร อย่างไร
อืม
กับใครนะสังเกตไม่งั้นบางทีพูดไปของพระองค์ พระองค์พระองค์นี่หมายถึงใครพระองค์พระองค์หมายถึงกษัตริย์หรือพระองค์หมายถึงพระเจ้า
อืม
งงมากเลยแล้วก็เราพูดถึงกษัตริย์หลายองค์พระองค์พระองค์พระองค์คือพระองค์คือกษัตริย์องค์ไหน
ค่ะ
นั้นต้องสังเกตดีๆใช่ไหม
ค่ะ
ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร
ค่ะ
นั้น สังเกตดีเมื่อสังเกตดีก็จะตีความถูก
อ่า
เพราะว่าสังเกตดีก็รู้ว่าเรื่องราวตอนนี้พูดไว้ต้องการเจตนาหมายถึงอย่างนี้
ค่ะ
เมื่อหมายอย่างนี้เราก็เอามาตีความตีความก็ตีความสอดคล้องกับที่เราสังเกต
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาประยุกต์
ค่ะ
คือแล้วสำหรับเราในยุคปัจจุบันนี้ล่ะจะนำมาใช้ได้อย่างไงเราถึงบอกว่าสังเกตดีตีความก็ถูกประยุกต์ก็เหมาะ หรือกลับกันสังเกตไม่ดีตีความไม่ถูกประยุกต์ก็ไม่เหมาะทุกเรื่องนี้เรามีปัญหาชีวิตคนมากมายสังเกตไม่ดีตีความไม่ถูกเช่น
อืม
บางคนสังเกตว่าโอ้พระเยซูจะมาแล้วโอ้ตายแน่นอนโลกจะสลายแล้วโอ้แล้วเราต้องทำอะไรแล้วพระเยซูจะมาแล้วขึ้นมาบนภูเขารอพระเยซูมารับไอ้นี่ถือว่าสังเกตไม่เป็น ตีความก็ไม่ถูก
ก็เลยประยุกต์ไป
เพราะ มันจะประยุกต์เลยไม่เหมาะขายบ้านขายช่องไปรออยู่บนภูเขารอพระเยซูมาไอ้นี้ถือว่าเป็นการตีความที่ไม่ถูกต้องเพราะสังเกตไม่ดีแล้วก็เลยประยุกต์ไม่เหมาะแต่ต้องถ้าอ่านว่าเออมันเวลานี้มันใกล้จะสิ้นยุคแล้วนะโลกมันจะพินาศแล้วพระเยซูจะมาแล้วโอ้โหสังเกตดีๆนะว่ามันจะสิ้นยุคจริงๆเหตุการณ์จริงๆนะตีความว่าไงตีความว่าแสดงว่าเวลาเหลือน้อย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เวลาเหลือน้อยพระเยซูจะกลับมาแล้วถ้าจะกลับมาใครไม่รู้จักกับพระเยซูก็ไม่ได้ไปกับพระเยซู
อืม
ญาติพี่น้องเรารู้จักกับพระเยซูไหมยังไม่รู้ต้องไปบอกเขาสิเขาจะมีสิทธิ์เหมือนเรา
อืม
เราได้สิทธิ์ไปสวรรค์ฟรีๆคนอื่นเขาไม่รู้เขาเลยไม่ใช้สิทธิ์อันนี้นั้นต้องตีความว่าเราจะต้องตระหนักว่าเวลาเราเหลือน้อยทุกคนเนี่ยโลกมันการมาสุดท้ายแล้วต้องประยุกต์ก็คือรีบออกไปบอกเขา
อืม
ไม่ใช่ขายของไปนั่งรอพวกเขารอพระเยซูมารับแล้วไอ้พวกญาติพี่น้องก็ตายอยู่ตีนเขาไม่ใช่อย่างนั้นนี่ตีนี่คือการตีความไม่ถูกประยุกต์ก็เลยไม่เหมาะ
อืมเพราะจริงๆแล้วนะคะพื้นฐานคริสเตียนทุกคนเนี่ยก็ต้องอ่านพระคัมภีร์แล้วก็ต้องตีความให้ถูกนะคะแล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อทั้งแผ่นดินของพระเจ้าทั้งตัวเองแล้วก็ทั้งผู้อื่นด้วยนะคะอ่ะแล้วอย่างนี้ในพระคัมภีร์นี่มีการเขียนเรื่องราวการตีความ จดหมายฝาก เรื่องของจดหมายฝากแบบนี้ไหมคะ
คือจดหมายฝากคงต้องเข้าใจว่าในพระคัมภีร์มันมีหนังสือหลายประเภท
ค่ะ
มีทั้งประเภทพวกเหมือนกับอัตชีวประวัติเขียนประวัตินะเป็นประเภทเรื่องเกี่ยวกับวรรณวรรณกรรม
ชื่ออาจารย์ ค่ะ
นะมีกรอนมีอะไรต่างๆโครงหรือว่าอันที่สามก็เป็นเหมือนกับเราเรียกว่าเรื่องราวบันทึกประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็มีประเภทต่อไปก็เป็นจดหมายหรือว่าจดหมายโต้ตอบกัน
ค่ะ
นี่เราไปเจาะจงเรื่องจดหมายเนี่ย
ค่ะ
ในพระคัมภีร์บอกว่าจดหมายบางฉบับอ่านแล้วเข้าใจง่าย
ค่ะ
บางฉบับเข้าใจยาก ก็ต้องกลับไปที่ ภูมิหลังอีกทีหนึ่งแหละว่ารู้ว่าไอ้ตอนที่เขาเขียนน่ะเขาเขียนทำไม
อืม
เขาเขียนเพราะอะไรเป็นแรงจูงใจเขาเขียนจากไหนไปถึงไหนเขาเขียนไปถึงใคร
ค่ะ
ทำไมต้องเขียนเราเนี่ยต้องรู้ภูมิหลังแล้วบางทีคนไม่เข้าใจภูมิหลังเนี่ยก็จะอ่านแล้วเข้าใจยาก
ค่ะ
แต่พออ่านแล้วเข้าใจภูมิหลังก็จะเข้าใจง่ายแต่ถึงแม้จะเข้าใจภูมิหลังบางส่วนแต่บางเรื่องภาษาที่เขียนอยู่น่ะมันก็เข้าใจยาก
อืม
พระบิดาเตือนสติไว้ยกตัวอย่างในหนึ่งเปโตรสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อยี่สิบบอกว่า ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจข้อนี้ก่อน
ค่ะ
คือผู้หนึ่งผู้ใดจะตีความคำของผู้พระวจนะในพระคัมภีร์เองไม่ได้
อืม
หมายความว่าอย่าไปอ่านด้วยสายตาของคนอยู่ยุคปัจจุบันนี้แล้วไปตีความยุคนั้นเลยก็อย่างง่ายๆวันนี้มาพออ่านยุคปัจจุบันนี้โอ้มีทาสด้วย
ไม่ได้
พระคัมภีร์ส่งเสริมทาส
เออ <laughs>
ตีความแล้วพระคัมภีร์นี่ล้าสมัยมากเลยมันไม่ถูกหลักของมนุษยชนมนุษยธรรมทิ้งพระคัมภีร์เลยไม่เข้าใจ
โอ้โห ก็คือไม่
เพราะว่าคุณสังเกตไม่ดีคุณตีความไม่ถูก
ค่ะ
คุณประยุกต์ไม่เหมาะแต่ถ้าคุณไปดูเรื่องทาสในพระคัมภีร์ สมัยก่อนแล้วเขาเอาคนเนี่ยเป็นเหมือนสิ่งของไร้ค่า
ค่ะ
และการเป็นทาสอยู่ในสมัยนั้นก่อนที่พระคัมภีร์จะที่ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเข้ามาประกาศเรื่องราวของพระเจ้า
ค่ะ
พอพระประกาศเรื่องราวของพระเจ้าพระองค์ก็ให้ทั้งหลายเนี่ยให้นำคนให้หลายคนเนี่ยที่เป็นทาสอยู่เนี่ยมารู้จักกับพระองค์ รู้จักกับพระองค์ก็ดีขึ้นและหลายคนที่เป็นนายทาสก็เริ่มต้นค่อยๆปล่อยทาสเป็นอิสระ
อืม
จากนั้นก็เริ่มต้นช่วยทาสมีความรู้มีฐานะการศึกษามากขึ้นเหมือนผู้หญิงเหมือนกันสมัยก่อนโอ้โหทำไมให้ผู้หญิงอย่าพูดที่ประชุมไปถามสามีที่บ้านโอ้โหพระคัมภีร์นี่ <laughs> กดขี่ผู้หญิงแต่แล้วเข้าใจสมัยก่อนนะผู้หญิงเนี่ยฐานภาพของเขาเขาพูดไม่ได้ในที่สาธารณะเขาเจอสามีที่ถนนยังทักทายไม่ได้เลยแต่เรื่องของคริสเตียนผู้หญิงเป็นเป็นคนผู้หญิงมีสิทธิเสรีภาพมากขึ้น ด้วยเหตุที่เวลาอ่านพระคัมภีร์ต้องเข้าใจว่าภูมิหลังตอนนั้นเป็นยังไงเวลาอ่านพระคัมภีร์จะตีความถูกไม่งั้นตีความผิดหมดเลยนั่นนี่คือตัวอย่างว่าพระคัมภีร์บางตอนอ่านเข้าใจยาก
ค่ะ อืม
ตีความเองไม่ได้
อืม
ก็จะต้อง ให้พยายามเข้าใจอ่านเบื้องหลังเข้าใจภูมิหลัง
อืม
และก็ขอพระเจ้าช่วยให้เราเข้าใจเรื่องนี้
อืมการอธิษฐานขอพระเจ้านะคะอย่าลืมนะคุณผู้ชมต้องอ่านตีความให้ได้แล้วก็เอาไปประยุกต์ให้เหมาะด้วยนะคะอ่านให้ถูกเนื้อเรื่องกันเลยค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายในวันนี้ดีกว่าค่ะไปชม วี ที อาร์ กันเลยค่ะ
อยากถามอาจารย์ค่ะว่าระหว่างความฝันกับนิมิตที่พระเจ้าให้เราจะแยกออกได้อย่างไรคะ
เป็นเรื่องระหว่างความฝันกับนิมิตที่พระเจ้าให้ค่ะเราจะแยกยังไงคะอาจารย์ว่าอันไหนคือเราฝันไปหรืออันไหนคือนิมิตจากพระเจ้าอย่างเงี้ย
ก็จริงนิมิตจากพระเจ้าอาจจะเป็นรูปในรูปของนิมิตคือเรายังไม่หลับก็เห็นได้
อืม
หรืออาจจะหลับ แล้วฝันเห็นนิมิตและนิมิตอาจจะเป็นทั้งความฝันหรือไม่เป็นความฝันก็ได้แต่ไม่ทุกความฝันจะเป็นนิมิต
ค่ะ
บางทีกินมากไปอืดท้องอืดไปมันก็เลยฝันไปไม่ใช่
ค่ะ
นั้นเราแยกได้ว่าอะไรเป็นนิมิตหรือไม่นิมิต
ค่ะ
ด้วยการหนึ่งมีพระคัมภีร์เนี่ยยืนยันในรูปแบบประเภทเดียวกันและใกล้เคียงกับที่เราได้เห็นไหม
อืม
สองมีผู้เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจิตนะได้ช่วยแนะนำ
อืม อืม
อธิบายยืนยันว่าไอเนี้ย confirm นะใช่นิมิตหรือไม่ใช่นิมิต
ว่าเป็น
หรือเมื่อเราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วนิมิตอันนี้ใช่ไม่ใช่ขอพระเจ้าทรงยืนยันด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าก็จะยืนยัน นะพระวิญญาณของพระเจ้าก็ยืนยันหรือ นิมิตหรือไม่ใช่นิมิตบางทีมโนธรรมของเรา
อืม
นะก็อาจจะช่วยยืนยันหรือบางที common sense ก็จะยืนยันได้สามัญสำนึกก็ยืนยันว่าไอ้อย่างเนี้ยคือสิ่งที่ควรทำพระเจ้าให้เธอไปทำแน่นอน
อืม แน่นอนอืม
เวลานี้มีคนที่กำลังอดอยากอยู่ในซอยหมู่บ้านของเธอแล้วก็มันจะตายกันทุกวันด้วยโรคระบาดเธอเดินผ่านทุกวันไปมาเรื่อยๆนะสุดท้ายวันเธอนอนหลับไปเธอก็ฝันในนิมิตว่าเธอจะเป็นคนที่เหมือนแม่พระช่วยไปสอนหนังสือพวกเขาเอาอาหารไปให้กับเขาช่วยเขามีอนาคตดีขึ้นแล้วมาถามผู้ใหญ่ที่โบสถ์ว่าเออหนูนอนหลับฝันไปว่านิมิตก็คือว่าให้หนูไปช่วยคนเหล่านั้นหนูควรจะทำไม่ทำอ่ะพูดง่ายๆว่านิมิตจะจะจะมาจากพระเจ้าไม่มาจากพระเจ้าไปเลยไปเลยอย่างเงี้ยนะเขามันสามารถสำนึกควรจะไปเลยเพราะว่าพระเจ้าต้องการให้คนของพระเจ้าเนี่ยสนใจในความยุติธรรมสนใจในสวัสดิภาพที่ดีของคนอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วไม่ต้องอ้างนิมิตเลย
อืม ต้องไปทำ <laughs> โอเค ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ออกไปทำตามความสำนึกเลย
อ่ะ
ก็ดีกว่าต้องมาบอกนิมิตหรือไม่นิมิตด้วยซ้ำ
อ่ะแล้วถ้าเราย้อนกลับมาเรื่องของนิมิตล่ะคะอาจารย์ว่าทำไมพระเจ้าถึงต้องให้เราเห็นนิมิต
จริงๆแล้วเนี่ยพระเจ้าไม่จำเป็นต้องให้เราเห็นนิมิตถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้า
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วพระคัมภีร์ทุกคำทุกตอนนั่นคือนิมิตมาจากพระเจ้าอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ไม่บอกให้ไปขวาก็ไปขวาอ่านไปซ้ายไปซ้ายไม่ต้องไปนั่งพระเจ้าข้าจะไปขวาดีไหมจะไปซ้ายดีไหมพระบอกไปขวาพระเจ้าข้ามันไปขวาพระ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ให้นิมิตด้วยนะมันจะไปขวาดีไหมไม่ต้องเลยถ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเราทำตามนั้นไม่ต้องรอนิมิตเลยจริงๆแล้วพระคัมภีร์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่เปาโลมาเนี่ยหรือตั้งแต่พระเจ้าแล้วก็ตำหนิพวกขอนิมิต
อื
พระคัมภีร์บอกว่าในหนังสือในโครินธ์บอกไว้ชัดเจนเลยว่าพวกยิวแล้วก็ขอนิมิตขอนิมิตนะพวกกรีกขอปัญญา แต่พระคัมภีร์บอกไม่ต้องเราเราเนี่ยนะเราเชื่อฟังพระเยซูคริสต์และทำตามที่พระองค์บอกมาเลย
อืม
อันนั้นสรุปแล้วก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องขอนิมิตจากพระเจ้า
อืม
ให้เราเชื่อฟังทำตามพระคัมภีร์ที่เป็นเหมือนกับนิมิตที่ถูกเปิดเผยออกแล้วก็พอแต่บางครั้งในบางเหตุการณ์เนี่ยบางทีมัน
อืม
มันมึนตึบหรือว่ามันไม่แน่ใจเป็นยังไงบางทีพระเจ้าก็จะให้นิมิตเป็นพิเศษ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเปิดเผยให้เรารู้นี่เป็นภารกิจพิเศษ และพระเจ้าก็ให้เราออกไปทำภารกิจยกตัวอย่างในพระคัมภีร์
อืม ค่ะ
เปโตรไปฐานอยู่บนหลังคา
ค่ะ ค่ะ
เปโตรเป็นพวก conservative หรือพวกอนุรักษ์นิยมเขาจะไม่ยอมเล่าเรื่องพระเยซูให้กับคนที่ไม่ใช่ยิวฟัง
ค่ะ อ๋อ
เขาไปฐานอยู่จากนั้นขณะที่อธิษฐานอยู่ในภวังค์นั้น ในนิมิตเหมือนกับมีแหใหญ่หย่อนลงมาตรงหน้าเขาแล้วดูโอ้โหมีสัตว์ชนิดต่างๆเลยซึ่งในพระคัมภีร์เดิมถือว่าเป็นสัตว์เป็นมลทินห้ามกิน
ค่ะ อืม
คริสเตียนว่าเปโตรลุกขึ้น เอามากินเป็นอาหารเถอะบอกไม่ได้ไม่ได้พระเจ้าห้ามกินคัมภีร์สอนว่าห้ามกิน
ค่ะ
อ่าไม่แล้วก็อธิษฐานต่อสักครู่หนึ่ง นิมิตเดิมมาลงมาเป็นภาพเป็นแหแล้วมีสัตว์ที่เป็นมลทินในพระคัมภีร์เดิมห้ามกินบอกว่าจงกายโอ้ไม่ได้พระเจ้ากินไม่ได้พระเจ้าไม่รู้พระเจ้าห้ามไม่รู้เหรอพระคัมภีร์เดิมห้ามสามครั้งจนเปโตรตระหนักว่าเนี่ยมาจากพระเจ้าหนึ่ง
<chuckles>
สองสามหมายความว่าไงกำลังเป็นนิมิตอธิบายหมายความว่า คนที่ไม่ใช่ยิวหรือคนต่างชาติ
อืม
ที่คนยิวถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมลทิน ห้ามไปยุ่ง ห้ามไปห้ามไปเกี่ยวอะไรกับมันบัดนี้พระบอกว่าไม่ใช่แล้วพระเจ้ารักคนต่างชาติเหล่านั้น
อืม
ให้เปโตรลุกขึ้นไปไปบอกข่าวประเสริฐพอเปโตรเข้าใจปุ๊บ
อืม
ก็มีเสียงคนเปโตรอยู่ที่ไหนมีคนมาหามีคนต่างชาติชื่อนายร้อยโคริเนอัส
อ๋อ
ส่งคนมาหาเปโตรบอกว่าอยากให้ไปเล่าเรื่องพระเจ้าครอบครัวเขาฟัง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขามาเร็วกว่านี้เปโตรไม่ไปแน่นอน
อ๋อเข้าใจ
เพราะเปโตรไม่ยอมยุ่งกับพวกสิ่งมลทินเหล่านี้แต่เวลานี้พระเจ้ายืนยันว่าพวกคนเหล่านั้นพระเจ้าต้องการเขารอดไม่ใช่มลทิน
อืม ค่ะ
และจึงยันนิมิตหนึ่งครั้งสองครั้ง
โอเคเข้าใจ สาม
สามครั้งก็เลยไป
แล้วก็มีเหตุการณ์ต่อเนื่องมานะคะ และพระคัมภีร์ไบเบิลมีเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะอาจารย์
จริงๆแล้วพระคัมภีร์เนี่ยเขียนไว้เรื่องเกี่ยวกับนิมิตเนี่ยหลายๆตอนนะ
ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วพระคัมภีร์ก็บอกว่านิมิตสมัยโบราณเนี่ยพระเจ้าตรัสกับมนุษย์ผ่านทางนิมิตเพราะยังไม่มีพระคัมภีร์
ค่ะ ค่ะ
เมื่อมีพระคัมภีร์พระเจ้าก็แรกๆพระเจ้าก็มาเปิดเผยตัวเองเลยมาแล้วเรามาแล้วมานี่เลยมานี่เลยต่อมาพระเจ้าก็เปิดเผยผ่านทางนิมิต
ค่ะ ค่ะ
นะ ในในความฝันบ้าง
อืม
หรือว่ายังตื่นอยู่แล้วมองเห็นนิมิตพระเจ้าก็ให้นิมิตเหล่านั้นเพื่อให้เราเกิดความเข้าใจ
ค่ะ
ในแผนการของพระเจ้าแต่พระคัมภีร์ก็เตือนไว้ว่าไม่ชุกให้ทุกนิมิตที่เราเห็นมาจากพระเจ้า อันนั้นเราต้องต้องชนชันสูตร
อืม
ต้องเช็คเพราะพี่บอกนิมิตเท็จนิมิตปลอมเต็มไปหมดเลย ในพระคัมภีร์บอกว่าชัดเจนว่ามีนิมิตเทียมเยอะ
ค่ะ
ขณะนั้นเราต้องเช็คต้องระมัดระวังเรื่องนิมิต
ยังไงคะอาจารย์
ต้องระมัดต้องคือต้องพิสูจน์
อืม
พิสูจน์ว่าจริงไม่จริงจริงไม่จริง จริงไม่จริงเหมือนกันถ้านิมิตมาจริงก็ confirm ใช่ใช่ครั้งที่หนึ่งก็ใช่ครั้งที่สองก็ใช่
ค่ะ
ครั้งที่สามก็ใช่ถ้าไม่จริงครั้งที่หนึ่งใช่ครั้งที่สองมันไม่ค่อยใช่เลยนะครั้งที่สามนี่มันไม่ใช่แน่นอนเลย
อืม ค่ะ
เราก็จะไม่ไปยุ่งเหล่านั้นเลยเพราะบอกว่าให้เราพิสูจน์เมื่อเราพิสูจน์แน่นอนว่าใช่แล้ว
ค่ะ
ให้เราเชื่อฟัง
ค่ะ
ก็ทำตามเหมือนเปาโลบอกไว้ในหนังสือกิจการบทที่ยี่สิบหกบอกว่า
ค่ะ
ตอนที่เปาโลนะเดินทางมาแล้วจากนั้นพระเจ้าให้นิมิตกับเขาเขาล้มลงแล้วเขาตามืดบอดไปมองอะไรไม่เห็นแต่ว่ามีเสียงของพระเจ้าบอกกับเขาว่าให้ลุกขึ้นมาให้ไปมีผู้ชายจะมาหาชื่ออานาเนีย
ค่ะ อืม
นะอาจจะมีคนพาเขาไปหาคนชื่ออานาเนียอานาเนียจะวางมือบนบนของเปาโล
ค่ะ
เปาโลที่ตาบอดจะมองเห็นและพระเจ้าจะเรียกเปาโลมาเพื่อจะใช้เขาไปให้กับเป็นคนของพระเจ้าประกาศคำสอนกับคนทั่วโลก และจริงๆนะต่อมาก็มีคนพาไปหาอานาเนียอันนี้ก็วางมือเขาก็หายเขาก็มั่นใจเขาก็เชื่อฟังทันทีไปประกาศอยู่ตอนหน้าใครเขาก็ไม่กลัวก็ประกาศอยู่ตอนหน้าชาวบ้านเขาก็ประกาศแค่ว่าอยู่หน้านักศาสนาเขาก็ประกาศเรื่องของพระเจ้าอยู่ต่อหน้ากษัตริย์เขาก็ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าเพราะเขาเชื่อฟังนิมิตอันนั้น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะถ้างั้นถ้ามองถึงปัจจุบันล่ะคะอาจารย์ว่าปัจจุบันอาจจะไม่ได้ต้องการนิมิตแบบนั้นแล้วแล้วเรามีพระคัมภีร์แล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเรามีนิมิตอะไรก็ตามที่ขัดกับพระคัมภีร์
ไม่มี
นั่นคือเป็นไปไม่ได้
มันเป็นไม่ได้พระคัมภีร์คือสิ่งที่พระเจ้าได้เปิดเผยให้ไว้เป็นมาตรฐานในการวัดทั้งทุกนิมิตทุกคำสอนทุกการตีความ
ใช่ไหมคะ อืมโอเค
นี่คือมาตรฐานถ้านี่คือมาตรฐานหนึ่งเมตรใครบอกว่าเมื่อคืนฝันว่าหนึ่งเมตรแค่นี้นะ <laughs> อย่างนั้นไม่ต้องพูดแล้วว่าเมื่อคืนนอนหลับไปฝันว่านิมิตคือขณะนิมิตเมตรนึงคือขณะนี้ไม่เมตรนึงคือขณะนี้คือเมตรหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
พระคัมภีร์บอกว่านี่คือหนึ่งเมตรก็คือหนึ่งเมตรถ้าเราฝันแล้วเราเข้ามาแล้วเป็นหนึ่งเมตรเหมือนกันก็จบก็เท่ากับตรงกันก็ไปได้
อืมโอเควันนี้ก็น่าจะได้รับประโยชน์นะคะจากข้อมูลที่มีคุณผู้ชมทางบ้านที่จะขอบอกขอให้ได้คำตอบจากหลักการพระคัมภีร์มานะคะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะถ้ามีคำถามที่สงสัยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวส่วนตัวหรือเรื่องราวในคริสตจักรเรื่องราวชีวิตคริสเตียนของเรานะคะส่งคำถามเข้ามาได้ตามที่อยู่ของรายการตรงนี้ค่ะเราจะจัดหาคำตอบตามหลักการพระคัมภีร์มาให้แน่นอนค่ะแล้ววันนี้หมดเวลาของรายการคำตอบชีวิตแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเจอกับรายการแสงธรรมค่ะและสัปดาห์ถัดไปกลับมาพบกับรายการคำตอบชีวิตเช่นเดิมนะคะสุดท้ายขออาจารย์ธงชัยค่ะที่จะสรุปและก็ให้ข้อคิดในวันนี้ค่ะ
ก็มีคำกล่าวที่บอกนิมิตที่ปราศจากการกระทำคือความเพ้อฝัน ส่วนการกระทำที่ปราศจากนิมิตบางทีกลายเป็นฝันร้าย
อืม
เราควรจะมีนิมิตที่ถูกต้องชัดเจนและมีการกระทำสอดคล้องนิมิตนั้นมันจึงจะเกิดผลดี
โอเคค่ะวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะแล้วไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ให้เธอ และมีความหวัง ให้เธอ มีกำลังใจให้กันอยู่เสมอแค่รอให้เธอเข้ามารับไป พระเจ้าคือทุ คำตอบที่ไม่อาจหา ได้จากไหน แค่เธอเปิดใจจะได้เจอ คำตอบชีวิต